เซนเซอร์ที่มันให้มาเซนเซอร์วัดออกซิเจนในเลือดเซนเซอร์เรื่องของการ tracking หัวใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยรวมถึงตัวนี้เป็น auto ด้วย เรื่องการ control กล้องคุณสามารถใช้ตัวน้องเขาเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลในการถ่ายรูปได้อย่างวันเนี้ยผมมาเที่ยวที่พูลวิลล่านะครับผมอยากจะไปถ่ายไกลๆแล้วก็ไม่อยากจะไหว้วานใครให้ให้ถ่ายรูปให้ผมก็วางมือถือผมไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ว่ายน้ำไปอยู่ริมสระแล้วผมก็กดสั่งงานถ่ายรูปด้วย oppo Band ซึ่งมันทำได้การออกกำลังกายที่มันทำมาได้ดีเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการใส่ว่ายน้ำเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยอย่างที่เล่าไปคือมันกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับคุณสามารถใส่ว่ายน้ำอย่างสระน้ำ ยี่สิบห้า เมตรนะครับโอลิมปิกหรือว่าจะสระพูลวิลล่าอย่างนี้ก็ได้สบายนะครับมันใส่จมน้ำได้นะครับก็มีโหมดในการว่ายน้ำที่ค่อนข้างดีอย่างแรกนะครับเซตขนาดสระได้แล้วก็กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ดำน้ำได้ครับสบาย
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกท่านทางบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับวัยรุ่นพูลวิลล่า <laughs> เพื่อนผมแซวเยอะเหลือเกินก็วันนี้เรามาพักผ่อนต่างจังหวัดแล้วก็ได้มาทำรีวิว oppo Band ซึ่งผมเนี่ยได้รีวิว Oppo Watch ไปแล้วเมื่อประมาณสักเดือน สอง เดือนที่แล้ว ตัวนั้นเนี่ยเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ Oppo ที่ทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ Smart Watch หรือว่า Smart Band รอบนี้เนี่ยเป็น Smart Band ซึ่งราคาถูกมากในเจเนอเรชันของ Smart Watch เนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทจนถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันคือของแบรนด์นะครับ Oppo เป็นแบรนด์ที่ติดตลาดแล้วก็หลายๆคนให้ความยอมรับกันเนาะคล้ายๆกับ Samsung คล้ายๆกับ iPhone ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่เอามาใช้กับสมาร์ทโฟนแบรนด์เขามากขึ้นตัวนี้เนี่ยเอามาสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นใช้ smart band ไม่อยากใช้สมาร์ทวอทช์เพราะว่าสมาร์ทวอทช์ของ Oppo เนี่ยมันเป็น Wear โอ เอส ของ Google ใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ได้แค่ประมาณวัน สอง วันมันก็จะเหมือนกับ Apple Watch หรือว่า Galaxy Watch ที่ สอง วันมันจะต้องชาร์จครั้งหนึ่งสามวันต้องชาร์จครั้งหนึ่งอันนี้เป็น smart band ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้แค่ฟีเจอร์พื้นฐานการออกกำลังกายการวัดออกซิเจนในเลือดแล้วก็ใช้นานๆอย่างเช่นให้อยู่ได้แบบสิบวันเก้าวันอะไรประมาณนี้ซึ่งตาม spec ที่มันเคลมมาครับมันอยู่ได้ประมาณนะครับสิบสองวันต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วก็เซ็นเซอร์ที่มันให้มาเป็นเซ็นเซอร์ที่สำคัญมากๆเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องของเซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในเลือดเซ็นเซอร์เรื่องของการ tracking หัวใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยรวมถึงตัวนี้เป็น auto ด้วยอ่าหลายๆแบรนด์ใน rate ราคานี้ไม่มีวัดออกซิเจนในเลือดและต่อให้มีนะครับก็เป็นแบบ manual ไม่สามารถวัดแบบ auto ได้เพราะมันใช้พลังงานเยอะแล้วก็ต้องเขียนซอฟต์แวร์กันใหม่นะครับตัวนี้เป็นแบบ auto นี่ให้มาด้วยแล้วก็เรื่องของขนาดหน้าจงหน้าจออะไรเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับ rate ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งเป็นราคาที่หาซื้อได้ง่ายจับต้องได้ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Oppo อยู่แล้วนะครับต้องการ smart band ที่เป็นยี่ห้อเดียวกันคือเหมือนกับ Apple นะครับ Apple Watch กับ iPhone เวลาใส่คู่กันเนี่ยมันจะทำงานได้ดีเป็นพิเศษ Oppo Watch เนี่ยผมลองเอาไปใช้กับมือถือ Samsung แล้วนะครับกับสลับมาใช้คู่กับมือถือของ Oppo อย่าง Oppo Find เอ็กซ์ ทรี Pro อะไรเงี้ยความรู้สึกผมนะอย่างแรกที่ผมสัมผัสได้เลยคือเหมือนฟีเจอร์บางอย่างมันทำงานได้ดีขึ้นอย่างที่สองคือมันใช้พลังงานน้อยลงเพราะว่าอาจจะด้วยว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเขาทำมาเนี่ยให้มันใช้กับ Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง ขึ้นมาอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบเออเฮ้ยเท่าที่เราลองไปใช้งานมาผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ smart band ที่คู่กับมือถือแบรนด์ที่เราใช้อยู่ผมว่ามันจะเป็นไปได้แบบค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยไปใช้งานมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงได้บ้างนะครับผมอยู่กับน้องเข้ามาเนี่ยประมาณครึ่งเดือนละผมใช้ตั้งแต่วันสงกรานต์นะครับไล่ยาวมาจนสิ้นเดือนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมบอกไว้ก่อนว่านี่คือครั้งแรกของแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็น Oppo Watch หรือว่า Oppo Band ก็ตามแต่หรือว่าตัว Oppo Enco X ก็ตามแต่ที่เป็นหูฟังของเขาเจนแรกเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Mi Band เนี่ยกว่าจะนิ่งก็นู่นเลยครับ Mi Band สาม Mi Band สี่เข้ามาแล้วนะครับอย่าง Mi Band มันทำมาหก gen แล้วเนาะ Galaxy Fit หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ทำมาหลาย gen ละ Oppo เนี่ยเพิ่งทำมันเป็น gen แรกก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่เท่าที่ลองใช้งานมาคือดีแล้วเริ่มจาก spec ก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยมั้งกับ Mi Band ห้านะครับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็นจอ AMOLED แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับมีฟีเจอร์เรื่องของการ touch screen นู่นนี่นั่นนะครับมีการใช้ Wake Up ได้ก็คือสมมติว่าเวลาเราหันยกแขนขึ้นมาปุ๊บมันก็ Wake Up ให้ซึ่งเราตั้งได้แบตเตอรี่เนี่ยให้มาหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะครับถ้าเทียบกับในท้องตลาดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยประมาณนะครับประมาณ สิบสอง วันอันนี้ Oppo เคลมมาแต่ว่าเท่าที่ผมไปลองใช้งานจริงมาเนี่ยผมเปิดทุกอย่างสุดหมดนะครับอยู่ได้นะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผมนะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันนะครับแต่ว่าในกลุ่มของ Oppo ที่เขาซื้อกันไปเนี่ยนะครับเจ็ดวันเนี่ยบางคนอาจจะใช้งานได้ประมาณสักสิบวันเป็นค่า standard นะประมาณสิบวัน สิบสอง วันเนี่ยน้อยนะครับก็ตีเฉลี่ยไปว่าถ้าเกิดว่าใช้งานเยอะๆอย่างผมแบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันถ้าใช้งานไม่เยอะคนทั่วไปก็ประมาณสิบวัน สิบเอ็ดวันอยู่ได้ก็ถือว่าแบตค่อนข้างอึดถ้าเทียบกับ smart band ยี่ห้ออื่นๆนะครับถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่มันให้มาเยอะแบบนี้แล้วด้วยเนี่ยยิ่งถือว่าอึดเลยเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น Oppo Band ตัวนี้เนี่ยรองรับการกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่า ห้าสิบ เมตรนะครับคุณสามารถใส่ลงไปว่ายน้ำหรือว่าสามารถใส่ไปโดนฝนหรือว่าออกกำลังกาย extreme ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเข้าดำดิ่งว่ายน้ำคือใส่ว่ายน้ำได้สบายอันนี้ดีกว่าซึ่งในราคานี้ให้กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม มาก็ถือว่าดีผมชอบโดยส่วนตัวนะเพราะว่าผมใส่ว่ายน้ำด้วยนะครับเซ็นเซอร์ที่ให้มานะครับก็มีเรื่องของ accelerometer นะครับมีเรื่องของตัววัดออกซิเจนในเลือดที่เป็นแบบ auto นะครับ tracking เองหรือว่าจะ manual ก็ได้แต่ว่ามันสามารถ tracking ตัวมันเองได้เวลาเรานอนหลับอะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับหรือวัดหัวใจ heart rate ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับใน เจ็ด วันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟน Android ได้ตั้งแต่ Android เวอร์ชันหก ขึ้นมาซอฟต์แวร์ลิงก์กันกับซอฟต์แวร์ Hey Tap Health ของ Oppo เขาแล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยคุณสามารถ sync เขาร่วมกับ Google Fit ได้ใครที่ใช้ Smart Watch หรือว่าใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่นๆของ Google นะครับลิงก์กับ Google Fit ได้เลยสายนะครับตอนนี้เนี่ยผมถาม Oppo ไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเข้ามาให้เปลี่ยนแต่ว่าสายที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีดำสีเดียวอยู่ในตอนนี้นะครับ Oppo เนี่ยยังไม่มีสายให้เปลี่ยนในตอนนี้แต่ในอนาคตมีแน่นอนอันนี้ Oppo confirm มานะครับถ้าซื้อคู่กับ Oppo ในช่วงนี้ที่เขาจัดโปรโมชั่นอยู่เนาะอย่าง Oppo เอ เก้าสี่ อะไรเงี้ยก็จะลดราคาเหลือแค่ประมาณ เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับคือต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเอางี้ดีกว่านะครับก็ไปลองดูราคาไปลองดูโปรโมชั่นแล้วกันตอนนี้มีวางขายแล้วที่ Oppo Shop ทั่วประเทศนะครับอ่ะทีนี้ผมจะเล่าการใช้งานเป็น สอง แบบแล้วกันแบบแรกคือการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเป็นคนเมืองเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างกับอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นคนที่ใช้ในการออกกำลังกายเนาะเดี๋ยวจะเล่าว่าโหมดในการออกกำลังกายมีอะไรบ้างแล้วก็ใช้งานได้ดีไหมเอาเริ่มจากการใช้งานในชีวิตประจำวันก่อนแล้วกันนะครับคือตัวนี้มันเป็น smart band ราคาถูกนะครับดังนั้นมันจะไม่มีไมค์ไม่มีลำโพงมาให้คุณไม่สามารถที่จะใช้งานในเรื่องของการรับสายวางสายได้นะครับเขามีแค่แจ้งเตือนอย่างเช่นว่าใครโทรเข้ามาอะไรเงี้ยเขาแจ้งเตือนได้ซึ่ง rate ราคานี้ไม่มีใครทำได้ <laughs> ต้องไปใช้พวก Oppo Watch ราคา สี่พัน ห้าพัน ถึงจะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ดังนั้นใครที่อยากจะให้มันรับสายวางสายหรือว่าพูดกับ smart band อะไรเงี้ยตัวนี้ยังทำไม่ได้นะครับจะต้องไปเล่นพวกราคาแพงๆเท่านั้นเนาะแต่ว่าการแจ้งเตือนนะครับคุณสามารถ setting ได้ว่าจะเอาแจ้งเตือนแบบแจ้งเตือนแค่ Facebook แจ้งเตือนแค่ ไลน์ แจ้งเตือน Messenger อะไรเงี้ยในแอปพลิเคชัน Hey Tap Health ของเขาเนี่ยนะครับเขา setting ได้หมดแล้วก็แจ้งเตือนเร็วครับอันนี้ผมลองใช้งานมา สอง อาทิตย์ไม่มีอะไรหงุดหงิดเลยแจ้งเตือนเร็วมากโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณใช้คู่กับ Oppo ครับแม่งแบบไม่พลาดเลยเร็วด้วยนะครับเร็วกว่าใช้คู่กับ Samsung อีก <laughs> งงมากเหมือนทำมาให้ใช้กับ Oppo เป็นพิเศษอะนึกออกไหมเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการ Control Media อย่างเช่นใช้ในการเปิดเพลงนะครับใช้ในการ Play Pause เพลงนี้ครับทำได้ดีผมลองใช้ YouTube Music ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับผมลองใช้งานร่วมกับ Spotify ก็สามารถใช้งานได้อะไรที่มันเล่น media อยู่ในเครื่องเราสามารถ Play Pause เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้มันสามารถสั่งงานได้นะครับแล้วก็ถ้าเราไปใช้เรื่องการ Control กล้องนะครับอันนี้ผมลองในในของ Oppo นะมันน่าจะใช้งานได้กับบางเครื่องเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้กับ Oppo เนี่ยคุณสามารถใช้ตัวน้องเขาเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลในการถ่ายรูปได้อย่างเอาเนี้ยผมมาเที่ยวที่พูลวิลล่านะครับผมอยากจะไปถ่ายไกลๆแล้วก็ไม่อยากจะไหว้วานใครให้ให้ถ่ายรูปให้ผมก็วางมือถือผมไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ว่ายน้ำไปอยู่ริมสระแล้วผมก็กดสั่งงานถ่ายรูปด้วย Oppo Band ซึ่งมันทำได้นะครับอันนี้สำหรับการเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะการใช้งานอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพตัวนี้เนี่ยเวลาเราไป sync กับตัวแอปพลิเคชันเขาอย่าง Hey Tap Health อะไรเงี้ยเราสามารถมาเช็คดูได้นะครับว่าวันนี้เราเดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับระยะทางกี่กิโลเผาผลาญไปแล้วกี่แคลแบตเตอรี่เครื่องเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันเช็คได้หมดอีกอย่างที่ผมชอบคือมันจะ tracking อัตราการเต้นของหัวใจเราอะครับตลอดเวลาอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วันไม่มีหยุดเลยแล้วทำเองด้วยนะครับเราไม่ต้องมาคอย manual เช็คอยู่มันเช็คให้เราตลอดเวลาและอีกอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งมากๆคืออะไรรู้ไหมครับมันสามารถ track ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนให้เราได้แบบอัตโนมัติเจ๋งมากนะครับโดยที่มันจะ track ตอนที่เรากำลังนอนหลับอยู่นะครับเป็นแบบอัตโนมัติคือผมชอบมากนะครับแม่งเจ๋งเป็นแบบ auto อ่ะซึ่งแบบ auto เนี่ยมันจะมีให้ในเฉพาะบางรุ่นเท่านั้น rate ราคานี้ผมกล้าพูดเลยว่าไม่น่าจะมีใครให้เซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในเลือดแบบ auto มาให้อันนี้คือสิ่งที่มันทำมาได้ดีมากแล้วผมชอบแล้วก็เรื่องของการวัดเรื่องของการนอนหลับอะไรเงี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใส่ นาฬิกาตอนนอน เพราะว่ารำคาญนะครับมันจะหนักข้อมือแล้วมันจะนอนหลับไม่สบายนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็น smart band อ่ะมันเหมือนเราใส่ wristband อันนึงแล้วมันแบบเบาๆเราก็แบบไม่ต้องไป worry กับมันมากอีกอย่างคือมันใช้งานได้หลายวัน อย่างเงี้ยก็ใส่ไปเลยนะครับใส่นอนใส่อาบน้ำใส่นู่นนี่นั่นปล่อยผ่านให้มันได้ กับซอฟต์แวร์เรื่องของการ tracking การนอนอย่างที่เล่าไปว่ามันจะไป track ร่วมกับตัวเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมันจะไป track ร่วมกับการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับไอเซ็นเซอร์สองตัวนี้เนี่ยพอมัน track เข้ากับซอฟต์แวร์ของเขาอะครับมันจะวัดเรื่องของการหลับลึกหลับตื้นได้ดีมากนะครับวัดเรื่องของการหายใจอย่างเช่นความอิ่มตัวของออกซิเจนอะไรเงี้ยตอนหลับตอนนอนดีหรือไม่ดีนะครับสุดท้ายเขาก็จะเอามาประเมินเรื่องของการนอนหลับเป็นคะแนนมาให้ว่าดีหรือย่ำแย่ก็โดยรวมถ้าเอาชีวิตประจำวันใน rate ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน นิดๆผมให้ หนึ่งร้อย เต็ม สิบสำหรับผมคือคุ้มมาก ถัดไปเรื่องของการออกกำลังกายแล้วกันเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากก็คือเรื่องของโหมดในการออกกำลังกายค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับแต่ไม่ได้น้อยที่สุดนะคนที่ออกกำลังกายได้น้อยสุดน่าจะเป็น Honor Band มั้งนะครับ Honor Band น่าจะมีมาให้แค่ สิบ โหมด ตัวนี้มีมาให้ประมาณ สิบสอง โหมดการออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ manual คือคุณจะต้องแตะเข้าโหมดสมมติว่าคุณจะว่ายน้ำอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าโหมดว่ายน้ำแต่ว่า smart band หลาย ๆ รุ่นนะครับแม้กระทั่ง Mi Band เองหรือว่า Galaxy Fit อะไรเงี้ยมันจะมีระบบ auto อย่างเช่น สมมุติว่าเราวิ่งมันจะรู้เลยว่าเราวิ่งมันก็จะเปิดโหมดวิ่งให้อัตโนมัติ แต่ว่า Oppo Band เนี่ยจะต้องมากด manual เอาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบหงุดหงิดหน่อย แต่ถ้าว่าคุณ manual ได้ก็ไม่มีปัญหา อันนี้แล้วแต่การใช้งานแต่ละคนด้วย แต่ว่าใน rate ราคานี้ครับโดยส่วนใหญ่นะครับการออกกำลังกายจะไม่ track auto ให้ ถ้า track auto เนี่ยมันจะต้องขึ้นไปเล่นประมาณแบบ พันห้าร้อย พันแปดร้อย หรือ สองพัน ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันถึงจะเริ่ม track auto ให้ได้ อันนี้ก็ไม่มีมาให้นะครับเป็นแบบ manual เนาะโหมดในการออกกำลังกายก็จะมีทั้งหมด สิบสอง โหมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง กีฬาที่คุณเล่นอยู่มีแบบนั้นหรือเปล่า อย่างแรกคือวิ่งกลางแจ้ง อย่างที่ สอง วิ่งในร่มนะครับ อย่างที่ สาม วิ่ง burn แคลอรี่นะครับ อย่างที่ สี่ เดินกลางแจ้ง อย่างที่ ห้า ปั่นจักรยาน อย่างที่ หก ปั่นจักรยานในร่มนะครับ อย่างที่ เจ็ด เดินวงรี อย่างที่ แปด เล่นเครื่องกรรเชียงนะครับ อย่างที่ เก้า คริกเก็ต อย่างที่ สิบ จะเป็นแบดมินตัน อย่างที่ สิบเอ็ด จะเป็นว่ายน้ำในสระ แล้วก็อย่างที่ สิบสอง จะเป็นโยคะ แล้วก็ free training นี่ประมาณ สิบสอง โหมดนะที่เขาให้มา มันมีกีฬาบางอย่างที่ผมเล่นแล้วมันไม่มีมาให้ อย่างเช่นฟุตบอล อ่า มันก็ไม่มีมาให้ เราจะต้องไปเปิดโหมด free training แทนนะครับ หรือว่าปิงปองเงี้ยไม่มีมาให้ ผมอาจจะต้องไปใช้โหมดในเรื่องของการแบดมินตันแทน ซึ่งสมาร์ทวอทช์หลาย ๆ รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ๆ นะ มันจะมีโหมดในการออกกำลังกายที่เยอะมากกว่านี้ อันนี้ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึง เหมาะสำหรับสายวิ่งว่ายน้ำแบดมินตันแล้วก็โยคะนะครับ ลองดูว่าโหมดในการออกกำลังกายที่ผมเล่ามาเนี่ยคุณใช้งานไหม ถ้าคุณเล่นนอกเหนือจากนี้อาจจะต้องไปพิจารณารุ่นอื่น หรือไปใช้ Oppo Watch แทนนะครับ Oppo Band ไม่ได้มีโหมดมาให้เยอะขนาดนั้นเนาะ อีกอันนึงที่ผมเจอมาคือว่าในตัวมันเนี่ยมันไม่มี จี พี เอส ใช่ปะคุณก็ต้องพาสมาร์ทโฟนเนี่ยไปกับคุณด้วย ซึ่ง rate ราคานี้ถ้าต่ำกว่า พันห้าร้อย เนี่ยนะครับไม่น่าจะมีตัวไหน built in จี พี เอส มาให้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าจะพาไปวิ่งแล้ว track จี พี เอส คุณต้องเอาสมาร์ทโฟนของคุณไปด้วยนะครับนี่บอกไว้ก่อนแต่มัน track ได้ครับ แต่ต้องเอาสมาร์ทโฟนตามไปด้วยแค่นั้นเอง ซึ่ง rate ราคานี้ไม่น่าจะมีใคร built in จี พี เอส มาให้ <laughs> ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับสายวิ่งเพราะว่าผมเองก็วิ่งเหมือนกันนะครับการออกกำลังกายที่มันทำมาได้ดีเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการใส่ว่ายน้ำเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยอย่างที่เล่าไปคือมันกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับคุณสามารถใส่ว่ายน้ำอย่างสระน้ำ ยี่สิบห้า เมตรนะครับโอลิมปิกหรือว่าจะสระพูลวิลล่าอย่างนี้ก็ได้สบายนะครับมันใส่จมน้ำได้นะครับก็มีโหมดในการว่ายน้ำที่ค่อนข้างดีอย่างแรกนะครับเซตขนาดสระได้แล้วก็กันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม ดำน้ำได้ครับสบายหรือเวลาเราไปวิ่งข้างนอกนะครับแล้วฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ยถ้าเราแบบใช้สมาร์ทวอทช์ที่มันไม่ได้กันน้ำกันฝนมากครับมันอาจจะพังได้แต่ตัวเนี้ย ห้า เอ ที เอ็ม ครับระดับฝนนี่ถือว่าจิบจิบไปเลย <laughs> สรุปแล้วกันใน rate ราคา หนึ่งพัน นิดๆนะครับ oppo Band น่าซื้อไหมผมมองว่ามันเป็นการเริ่มต้นของ oppo นะครับคนที่ซื้อเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะชื่นชอบแบรนด์ oppo แล้วก็ไว้วางใจแบรนด์เขานะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายคุณเดินไปที่ห้างไหนก็ได้ครับที่มี Oppo Shop คุณเดินเข้าไปน้องคะพี่ขอซื้อ oppo Band หน่อยค่ะเขาก็จะหยิบมาให้คุณได้เลยนะครับมันหาซื้อง่ายอีกอย่างเวลามันพังขึ้นมาคุณก็ไปเคลมได้ง่ายๆเพราะ Oppo Shop อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนี่เรารู้กันอยู่ก็เป็นเรื่องความอุ่นใจเวลาใช้งานเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ